แม่คือมายกับเขาก็คบกันได้สักพักแล้วแล้วที่บ้านเขาก็รู้จักมายกันแล้วอ่ะเขาก็เลยอยากให้มายพามาเจอแม่บ้างอ่ะ แม่ มายกลับมาแล้ว แล้วนี่ก็พี่เจแฟนมายเองอ่ะ
เจหน้าเหมือนพ่อไม้สมัยหนุ่มๆเลยเรียกได้ว่าแทบจะถอดแบบกันมาเลยลูก ไม้ คนนี้แม่ขอแล้วกันนะลูก ไม้ ไปซื้อน้ำมันให้แม่หน่อยสิลูกพอดีน้ำมันหมดน่ะ
ได้ค่ะ
สเปคแม่เหมือนเจเลยนะ หน้าตาสีผิว ตรงตามที่แม่ชอบหมดเลยอะ เจเลิกกันไหม เรามาคบกับพี่ได้ไหม
นี่ ผมเป็นแฟนมายนะครับ เจรักมาย แล้วเจก็รักแม่นะครับแต่มันไม่ใช่ในฐานะแบบนั้นน่ะ
คุยอะไรกันอ่ะทำไมน่าเครียดเลย
ก็แม่มายอะสิ จะให้พี่เลิกกับมายอะ แล้วไปคบกับแม่อะ
แม่แก่ปูนนี้แล้วอ่ะทำไมยังคิดหาแฟนอีกแม่จะหาเรื่องทำไมเนี่ย
ทำไมจะไม่ได้ ฉันเป็นแม่แก เรื่องแค่นี้แค่แม่ไม่ได้หรือไงไมค์
นี่มันจะยิงกันทั้งเรื่องเลยเหรอแม่เรื่องเนี้ย
แต่ผู้หญิงหล่อนะ
หล่อไม่เท่าผมหรอกมั้ง
แม่ มายมีอะไรจะปรึกษาแม่หน่อยอะ
ว่าไงเรื่องอะไรคะ
เรื่องแฟนแน่เลยแม่ เดี๋ยวนี้คุยกันทุกวันกลางคืนนะไม่หลับไม่นอนเลยแม่
นี่ไอ้แบงค์แกเงียบไปเลยมีหน้าที่เรียนก็เรียนไปเรื่องฉันเดี๋ยวฉันบอกแม่เองต้องยุ่ง
พี่เขาก็โตแล้วลูกมีแฟนก็ไม่แปลกหรอกปีนี้เขาก็25แล้ว มายมีอะไรปรึกษาแม่ได้นะลูก
แม่คือ วันพรุ่งนี้มันเป็นวันหยุดใช่ไหมมายก็เลยคิดว่ามายจะพาแฟนอ่ะ เขาชื่อพี่เจมาหาแม่ คือมายกับเขาก็คบกันได้สักพักแล้วแล้วที่บ้านเขาก็รู้จักมายกันแล้วอ่ะเขาก็เลยอยากให้มายพามาเจอแม่บ้างอ่ะ
ได้สิลูกว่าแต่จะมากี่โมงกันล่ะแม่จะได้ทำอาหารรอ
แหมแหม คิดจะพาแฟนเข้าบ้านเลยนะ
แล้วยังไงฮะ ฉันมีแฟนฉันก็แค่พามาเจอแม่ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย แกเนี่ยไม่เคยทำให้แม่สบายใจ
พอพอพอไม่ต้องทะเลาะกันไปช่วยแม่ทำอาหารในครัวหน่อย ลูก
ไปค่ะ ไป
โห
แม่ มากลับมาแล้วนี่มายก็ได้ของที่แม่ฝากซื้อครบเลยนะ แล้วนี่ก็พี่เจแฟนมายเองอะ
แม่สวัสดีครับ ผมเจนะครับ คุณแม่สบายดีใช่ไหมครับ
สบายดีจ้ะ แต่ว่าไปแล้วอะ เจหน้าเหมือนพ่อไม้สมัยหนุ่มๆเลย เรียกได้ว่าแทบจะถอดแบบกันมาเลยลูก
จริงเหรอครับ อย่างนี้แสดงว่าผมกับมายอ่ะน่าจะได้คบกันจนแต่งงานเหมือนพ่อกับแม่แน่เลย
เออไม้ไปหยิบผลไม้มาให้พี่เจทานสิลูก
อือฮึได้ค่ะ เดี๋ยว พี่รอมาแป๊บนึงนะ
อืม ว่าแต่เจ เป็นคนจังหวัดไหนอะ ทำไมหน้าตา ดึงดูดจัง
เจก็เป็นคนกรุงเทพเนี่ยแหละครับแม่ แล้วเห็นว่าไมายก็เป็นคนกรุงเทพใช่ไหมครับ
อืมใช่จ้ะลูก แต่จะว่าไปแล้วอะ สมัยตอนที่แม่สาวๆนะ สเปคแม่เหมือนเจเลยนะ หน้าตาสีผิว ตรงตามที่แม่ชอบหมดเลยอะ งั้น พี่ขอใช้คำว่าพี่แทนคำว่าแม่แล้วกันนะคะ
มาแล้วค่ะผลไม้มาแล้ว นี่
งั้น แม่ไปทำกับข้าวในครัวก่อนนะ หนูสองคนอยู่คุยไปก่อนนะลูก
ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ดูจริงๆกินผลไม้ก่อนนะ
ตอนเลยนะ
ไม่ คนนี้ไม่ขอแล้วกันนะลูก เรื่องแค่เนี้ย ไม้คงให้แม่ได้นะ ไม้ ไปซื้อน้ำมันให้แม่หน่อยสิลูกพอดีน้ำมันหมดน่ะ
อืมได้ค่ะ อ่ะพี่เจ
จะให้พี่เข้าไปทำไมหนูก็ไปคนเดียวก็ได้ลูกใกล้ๆแค่นี้เอง
อืมก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
เออ พี่มีเรื่องจะคุยกับเจหน่อยอะ
ครับ
เจเลิกกับไมค์ แล้วมาคบกับพี่ได้ไหม
นี่มันอะไรกันนะครับ นี่ ผมเป็นแฟนมายนะครับ นี่ ทำไมแม่คิดอะไรแบบนี้อะครับ
เอาน่ะ พี่อะชอบเจมากเลยนะ หน้าตาสีผิวเจอะ มันได้หมดเลยอะ มันดีไปหมดเลยเจ เลิกกับไม้แล้วคบกับพี่นะ
ไม่อะครับแม่ เดี๋ยวถ้าไมค์กลับมาผมจะบอกไมค์ทันทีเลย ทำไมแม่มีความคิดอะไรแบบนี้อะครับ
เจอย่าบอกไม้เลยนะ เจก็แค่เลิกกับไม้แล้วมาคบกับพี่ เรื่องแค่นี้ ไม้เขาให้พี่ได้อยู่แล้ว
ไมค์เขายอมแต่เจไม่ยอมครับแม่ เจรักไมค์ แล้วเจก็รักแม่นะครับแต่มันไม่ใช่ในฐานะแบบนั้นน่ะ แม่จะให้เจมาคบกับแม่ได้ยังไงเนี่ย
น้ำมันได้แล้วค่ะ นี่ คุยอะไรกันอะทำไมหน้าเครียดเลย
ก็แม่มายอะสิ จะให้พี่เลิกกับมายอะ แล้วไปคบกับแม่อะ นี่ พี่เป็นแฟนมายนะ ทำไมแม่มายถึงทำแบบนี้อะ
ไม้ แม่ขอนะลูก ไม้เลิกกับเจ แล้วให้เจมาคบกับแม่นะ คือเจอะหน้าเขาเหมือนพ่อสมัยตอนเป็นหนุ่มมากเลยลูก เจเลิกกับไม้นะ
แม่ พี่เจเขาเป็นแฟนมายนะ แม่คิดแบบนี้ได้ยังไงอะ แม่แก่ปูนนี้แล้วอะ ทำไมยังคิดหาแฟนอีก ลูกแม่ก็โตกันหมดแล้วนะ แม่อยู่บ้านรอเลี้ยงหลานไม่ดีกว่าเหรอแม่จะหาเรื่องทำไมเนี่ย
ไม่รู้ละมาย พี่ไม่เล่นด้วยนะพี่รักมายอ่ะ อีกอย่างพี่ก็รักแม่มายนะแต่มันต้องไม่ใช่ในฐานะแบบนี้อ่ะมาย มายเคลียร์กับแม่ให้พี่ด้วยนะ
แม่ กับข้าวได้ยังอ่ะหิวแล้วเนี่ย มีอะไรกินบ้างอ่ะ อ้าว เออนี่ มีอะไรกันหรือเปล่าครับทำไมนั่งเครียดกันหมดเลย
ก็แม่ดิจู่ๆจะให้พี่เลิกกับพี่เจ แล้วก็ให้พี่เจไปคบกับแม่ มันใช่เรื่องเหรอ
ฮะ เฮ้ย พี่เข้าใจผิดเปล่า แม่ แม่ก็บอกพี่เขาไปดิว่าพี่เขาเข้าใจผิดอ่ะ
ไม่ผิดอ่ะ เป็นจริงเหมือนที่พี่แกพูดทุกอย่าง แม่ชอบเจ และแม่ก็อยากให้เจเลิกกับพี่แก แล้วมาคบกับแม่
นี่แม่บ้าไปแล้วหรือเปล่าอ่ะ นั่นมันแฟนพี่นะแม่ แม่ทำแบบนี้ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้ ฉันเป็นแม่แก เรื่องแค่นี้แค่แม่ไม่ได้หรือไงมาย
แม่ มันจะเป็นไปได้ได้ยังไงอะ มายคบกับพี่เจมาเป็นปีๆ แม่จะให้มายเลิกกับพี่เจแล้วไปคบกับแม่ได้ยังไง
ถ้าไม่ได้ แกก็ออกจากบ้านฉันไป แล้วไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่
แม่ นี่มันอะไรกันอะ พี่แม่มีสติหน่อยได้ไหมอะพี่เจเป็นแฟนพี่ไมค์นะแม่ แม่ทำอย่างนี้ทำไม
ได้ ถ้าแม่คิดจะตัดความสัมพันธ์แม่ลูกกับหนู พอแค่ ผู้ชายคนเดียวอะ แม่ก็โคตรไม่มีเหตุผลเลย งั้นแม่ก็อยู่คนเดียวไปเลยนะ หากินหาใช้เอาเองละกัน ไปเถอะพี่เจ
อ๋อพี่ไม้พี่ไม้
ไม่ต้องไปเรียกมัน มันจะไปไหนก็เรื่องของมัน
งั้นแม่ก็อยู่คนเดียวไปเลยแล้วกัน แก่ป่านนี้นะยังจะบ้าผู้ชายอยู่อีก ผมไม่อยู่กับแม่ด้วยคนอะไปหาพี่ไม้ดีกว่า
เอ้า ไอ้แบงค์มึงกลับมาเดี๋ยวนี้นะ กูเป็นแม่มึงนะ มึงจะไปตามมันทำไม ไอ้ลูกทรพีเอ้ย กูคลอดพวกมึงมาทำไมวะ พอแก่แล้วก็มาทิ้งกูอยู่คนเดียวเนี่ย ไอ้ลูกเวร